ผมเห็นที่ท่านนายกออกคำสั่งมาเนี่ย
ครับ
ที่เอาข้าราชการไปประจำไปหรือเห็นตำรวจมีอยู่คนเดียวนะ
ฮะ
กระทรวงอื่นๆมากเลยนะฮะ
ครับ
แต่แปลกใจทำไมทหารไม่มีแต่ว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยก็มีการทุจริตกัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
พี่ก็ได้ยินมาโดยตลอดนะว่ามีการทุจริตกัน
อืม ครับโอ้แต่แท้จริงอะ
ไม่ ตัดให้เขาครบมั่งไม่ครบมั่งขาดขาดหายหายบ้างให้กลับบ้านไปมั่งมาเซ็นชื่อรับอย่างที่พูดเมื่อกี้นะเบี้ยเลี้ยงกัน
ครับครับ ครับ
โดยตัวไม่ต้องมาส่งไปอยู่กับ ข้าราชการที่เกษียณ
ครับ
แล้วบ้างอะไรแล้วตัวไม่ต้องมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
เขียนงบไว้สวยหรูเลย
ฮะ
ใช่ไหมแต่ฝึกไม่ครบหรอก
อืมนั่นน่ะสิ
นะหรือทหารประจำการเนี่ย
ครับ
นะ รถลาม้าช้างต่างๆทั้งหลายเนี่ย
ฮะ
นะตั้งงบน้ำมันเต็มไปหมดเลย
ครับ
ถามว่าวันๆเนี่ยทหารเอารถลารถ เกาะรถต่างๆรถถัง
ครับ
นะรถนู่นรถนี่ไปใช้อะไรบ้างเนี่ย ผมพูดเลยตั้งแต่ผมร้อยตำรวจตรีนะ
สอบหรือว่ามีแล้ว ครับ
ทหารเนี่ยก็ขายน้ำมันมาตลอด
อ๋อ
รถปิกอัพรถทหารรถตรวจการรถถงถังประจำการรถนู่นรถนี่นะ
ครับ
อุ่นเครื่องบ้างไม่อุ่นเครื่องแล้วที่เหลือก็ขายหมดหรือแม้กระทั่งพอระดับสูงขึ้นนะ
ครับ
เรื่องจัดซื้อจัดหา
อืม
จะก่อสร้างอาคารสถานที่บ้านพักซึ่งทหารมีหมดนะครบเลยทุกหน่วยถูกไหม
เสื้อผ้า ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์กันใช่ไหมเหมือนกับส่วนราชการอื่นนะมันก็เหมือนกันนะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ล่ะ
อืม ครับ
ซื้อเครื่องบินซื้อรถถังล่ะ
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้รถถังเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย
ครับ
ในสมัยผู้มีอำนาจขนาดนี้เนี่ยมันยังวิ่งไม่ได้เลยเนี่ยมันทำยังไงนะ
ฮะ อ๋อเหรอ ครับ
หรือแม้แต่ไอ้บอลลูนลอยฟ้าเนี่ยที่มันบินขึ้นไปมันก็ไม่ขึ้นอ่ะไอ้
ครับ มาก็จ่ายไปตลอด
ไม้ตีผีอ่ะกันผีที่ว่าไปตรวจระเบิดเนี่ย
ครับ อ๋อ
มันใช้กันไม่ได้ซื้อมาตั้งราคาแพงนะ
ฮะ ครับ
มันทุจริตกันหมด
ครับอืม
นะแล้วมันต้องปฏิรูปกันหมดนะ
ฮะ
ซึ่งเรื่องนี้อย่าพูดแต่ตำรวจเลย
ครับ
อัยการก็มี
ฮะ
ศาลก็ยังมี
ครับอืม
ใช่ไหม
ฮะ
ไม่งั้นไม่ถูกไล่ออกกันหรอก
ครับ
หมดนะมันเป็นไปด้วยหมดต้องใจเป็นธรรมต้องเปิดกว้างนะ
ฮะ ครับ ครับ
ยิ่งคนเป็นผู้ใหญ่มีอำนาจบริหารราชการบ้านเมืองและบริหารเงินต้องเปิดกว้างต้องเป็นธรรม
ครับอืม
นะ
ครับ
คนถึงจะได้เคารพรัก นับถือศรัทธา
ครับ
ไม่ใช่ว่าของกูดีหมดของคนอื่นเหี้ยหมดอย่างเนี้ยไม่ได้หรอกอย่างนี้อยู่ไม่ได้สมัยผมเป็นเด็กๆนะ
อืม ครับ ครับ
ร้อยตำรวจเอก
ครับ
สารวัตรสถานีตำรวจภูธรอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม คือผู้ออกหมายไปเองเนี่ยคือผมไปค้นเองเนี่ยไม่ต้องออกหมายเลย
คือ
ก็เหมือนกับอย่างตอนเนี้ยที่ทหารใช้อำนาจตามมาตรา 14 ที่ไปค้นอะไรมันง่ายๆง่ายๆเนี่ยเพราะไม่ต้องมีหมาย
ครับ ครับ นัดอยู่แล้ว
คนก็ริษยาตำรวจ
อืม
ผมเรียนตรงเรียนมาสี่เหล่าเนี่ย
ฮะ
ตำรวจทหารบกเรืออากาศ
ครับ
พอจบมาเนี่ยร้อยตำรวจตรีเนี่ยออกหมายเรียกพลเอกได้เลยนะแต่ว่าถ้าจะค้น
ฮะ
ไปขอผู้ว่าแล้วต่อมาก็เปลี่ยนไปขอศาล
ครับ อืม
จะไปค้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ได้แล้วซึ่งความจริงเนี่ย กฎหมายก็มีตัวคานอยู่แล้วมาตรา 157 เนี่ย
อืมครับ
เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย
ครับครับ
มันก็คานกันอยู่แล้ว
อืม
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องให้หน่วยงานอื่นมาคานเลย
ครับ
ผม จะจับกำนันเปาะเนี่ย รวบรวมหลักฐานเสร็จแล้วนะ
ครับ
ก็ให้นายตำรวจเนี่ย ไปขอผู้ว่าไม่ยอมเซ็นทั้งที่เราก็ดูแลวพยานหลักฐานมันชัดเจน
ครับ
ใช่ไหมคือก็ต้องถือว่ากำนันเขามีอิทธิพลอ่ะ
ฮะ
ทั้งทหารด้วยแล้วก็อยู่ในมือเขาหมด
ครับ ครับโอ้โห
นะ มันถึงค่าของเถื่อนกันอย่างเต็มที่ตำรวจก็อยู่แต่ยกเว้นแต่ผมเท่านั้นอ่ะ
ฮะ ครับ
ที่เมื่อไปแล้วนะ
ที่ท่านทำไงฮะ
กูไม่ยอมมึง
ครั้งนั้น
อ่ะก็เมื่อไม่ยอมเซ็นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้พอลูกน้องกลับมารายงานบอกว่าผู้ว่าไม่ยอมเซ็น
ครับ
ไม่เป็นไรเองกลับไปบอกผู้ว่าใหม่ดิจะเซ็นไม่เซ็น
อืม
ไม่เซ็นเดี๋ยวจะจับผู้ว่าเนี่ยแหละก็ลูกน้องก็ไปที่นี้เซ็นเลย
ฮะ
นะแล้วอย่างผมเนี่ย จับมาไม่รู้กี่รัฐมนตรีแล้ว
ฮะ
นะสกสขสวนะ
แต่ว่าหมดแล้ว
นายกเทศมนตรีพ่อสส
ครับ
ลูก รัฐมนตรีก็จับ
ครับ
นะจับมาหมดผมก็สืบสวนรวบรวมพยานผมก็กูไม่กลัวใครได้อย่างจะว่าไง
เดี๋ยวครับ ครับ ฮะ
ใช่ไหมก็จับไป
ครับ
นะบางทีผู้ใหญ่บางท่านถามผมเฮ้ยจะจับทำไมไม่บอกก่อนนะ
ฮะ
ก็บอกท่านก็เดี๋ยวไม่ได้จับสิ หนีลงเรือไปเล่นการพนันการแม่น้ำโขงก็ตามไปจับ
ครับ
แต่ความจริงไม่ใช่เรื่องการพนันเป็นหลักหรอก
อืม
เบื้องหลังมันค้ายาเสพติดกัน
อืม
นะรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบันนี้ก็เคยถูกผมจับ แล้ววันนี้ก็มานั่งเป็นรัฐมนตรีอยู่
ฮะ ครับ
รัฐบาลที่แล้วก็มี
อื
รัฐบาลนายกปูก็มีรัฐมนตรีที่ผมจับ
ม ครับ
นะมีหมดเกือบหมดฮะทั้งนั้นผมจับเป็น10นะ
ฮะ โอ้
ถ้าเราจะมาปฏิรูปตำรวจอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้แต่การเมืองเข้ามาก้าวก่าย
ครับ
แทรกแซงได้
ฮะ
ไม่มีประโยชน์เดิมเนี่ยพรบตำรวจปี
ฮะ
47 เนี่ย
ครับ
ก็ยังบังคับใช้อยู่นะ
อืม
นายกรัฐมนตรีมีอำนาจนะ เสนอรายชื่อข้าราชการยศพลตำรวจเอก
เสนอรายชื่อ ครับ
นะ เสนอกตช.ให้เป็นผบ.ตร.ฤดูแต่งตั้งสสสกขสวสอะไรทั้งหมดเสนอไปให้นายกเสนอไปให้
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็จะไม่จัดให้ก็ไม่ได้
ครับ
ไม่จัดให้เดี๋ยวก็ทำงานร่วมกันไม่ได้ พอผบ.จัดไปแล้วก็ต้องถือบัญชีไปให้
ครับ
นายกเขาดู
ฮะ
โอเคไหมโอเคถึงมาประชุมกันได้
อืม
ไอ้ที่ประชุมกตล.ประชุมคณะกรรมการชุดต่างๆมันหลอยต้อย นะ
ฮะ
เจ็ดอรหันต์เป็นเลือกแต่งตั้งปลัดกระทรวงต่างๆที่พลเรือน
อืม ครับ
แล้วทหารทำไมไม่ให้เขาตั้งด้วย
ครับ
แล้วถามไอ้7 คนที่คัดเลือกมาเนี่ยเป็นเทวดามาจากไหน
ครับ
มันก็กินข้าวเหมือนผมเหมือนคุณอะ
ครับ
เหมือนคนนู้นอะใช่ไหม
อืมฮะ
มันก็มีชีวิตจิตใจมีญาติพี่น้องมีความโลภโกรธหลงมีลำเอียงได้อะไรได้ใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วมันจะเป็นธรรมได้ไง
อืมนั่นน่ะสิ
นะสมัยผมเป็นผู้การกองปราบนะ
ครับ
พอเป็นผู้การพวกผมเรียกคนที่ออกไปทำงานนอกหน่วยไปอยู่กับผู้บัญชากลับมาหมดรถทุกคันที่ใครเอาไปมันผู้บัญชาหมดนะจนระเบิดผมนะ
เอาละ เอาละ
นะ ผมไม่ยอมอะไรสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคนหลวงรถหลวงน้ำมันหลวงเขาให้มาใช้ในการทำงาน
ครับ ฮะ
แต่ว่าไปอยู่ที่ผู้บัญชาหมด
ฮะ
ตำรวจนะอย่าง
ครับ
ที่โกงอะไรไหม
เรื่องอะไรฮะท่าน
โกงบำนาญ
เอาละฮะ
นะ
มี
ออกให้เลย กรมนคำสั่งกรมนออกให้ไปปฏิบัติงานบาทได้ทวีคูณไงบวกเข้าไปอีกนี่แหละคือการโกงบำนาญ
ครับ ครับ อืม
นั่นไปดูทหารเงินบำนาญเต็มหมดฮะ
ครับ
ไปตรวจสอบได้
โอ้โหไม่รู้เลย
นะเหมือนอย่างผู้บัญชาการนครบาลเนี่ย
ครับ
ใช้วิธีเดียวกันนั่นแหละเพราะลูกพี่เขาเนี่ยเป็นรองนายก
ฮะ อ๋อนะฮะ
รองนายกคนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะ
อ๋อ
สั่งแม่ทัพภาคสี่ไปเฮ้ย นะ
ฮะ
ก็เอาละโกงกันแล้ว
ครับ
นะแล้วพอมาเป็นใหญ่ยึดอำนาจก็ช่วยกันนะ
ครับ
ความจริงไส้ในมันผิด
ฮะ
ไอ้ยุติเนี่ยเห็นตอนนี้เห็นมีข่าวบอกว่าจะกระโดดค้ำถอก็เป็นรองผบขึ้นเมื่อไหร่แต่ผมเหยียบทันที
โอ้
จอมพลสฤษดิ์บอกใครจับ นายกรัฐมนตรีได้
ครับ
เขาบอกอธิบดีตำรวจจับได้
ครับ
เห็นไหมตำรวจสมัยก่อนมีอำนาจจริงๆ
ฮะ
จอมพลสฤษดิ์บอกงั้นกูเป็นอธิบดีตำรวจเอง
ฮะ
คือเอางี้ดีกว่า
หรือว่า ฮะ
ถ้าท่านนายกประยุทธ์ตั้งใจจะเป็นรูปตำรวจจริงๆนะยอมเสียสละอำนาจ
ครับ ครับ
นะถ้าคุณไม่ยอมเสียสละตรงนี้คุณแก้ไขไม่ได้จริงๆ
ครับ
และถ้าคุณบอกคุณเป็นนายกตอนนี้อยู่คุณอยากมีอำนาจเหนือตำรวจอยู่เนี่ยนะ
ครับ
สามารถแต่งตั้งผบ.ตร.ได้อะไรได้สามารถสั่งตำรวจอะไรได้ทั้งหมดนะตำรวจก็จะเป็นอยู่อย่างที่ต่อไปคุณไม่สามารถที่จะไปปฏิรูปได้ตอนนี้ผบ.ตร.ถือหรือประวิตรไม่ชอบนะ
ครับ
คุณก็ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยได้ ใช่ไหม
ฮะ
คุณสละแค่นี้คุณทำได้ไหมคุณประยุทธ์